กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตมัธยมศึกษาเขต 31 ได้จัดการแข่งขันทักษะเกี่ยวกับกิจกรรมวันอาเซียน เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2557 ซึ่งโรงเรียน Non Sungศรีธานีของเรานะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาก็ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ผลการแข่งขัน ปรากฏว่าการแข่งขันตอบปัญหาอาเซียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเราได้รับรางวัลชนะเลิศขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันได้แก่ นายมัคควานหวังข้อกลาง นักเรียนชั้นม .5/1 และนายธนาวุฒิแปรกลาง นักเรียนม .5/2 ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ